สวัสดีครับทุกคนวันนี้ฉันก็จะมาสอนเล่นเกม Sausage Man ซึ่งในคลิปแรกนี้นะครับก็จะเป็นพวกพื้นฐาน basic ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นเก่งแล้วเนี่ยดูคลิปนี้อาจจะไม่ได้อะไรเนาะก็จะเป็นพื้นฐานก่อน เริ่มจากอะไรดี เอาเป็นว่าเข้า training ก่อนแล้วกัน อ่ะก่อนที่จะไปเริ่มเล่นฉันขอเกริ่นนิดนึง จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาปกติจะเล่นเกมคอมซะส่วนใหญ่เพิ่งแบบได้มาเล่นเกมโทรศัพท์ก็น่าจะเป็น พับ จี Mobile น่าจะเกมแรกมั้งเกมนี้ก็ถือว่า โดยส่วนตัวแล้วฉันว่ามันเล่นง่าย มันเล่นง่ายกว่าเกมอื่นๆ ตัวละครมันหัวมันใหญ่อะเนื่องด้วยความที่มันเป็นไส้กรอกอะหัวกับตัวมันเท่ากันไง มันก็เลยแบบยิงไม่ยากขนาดนั้น มีช่วยเล็ง มีช่วยนู่นช่วยนี่ด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงขั้นที่จะแบบว่าวิธีการเล็งวิธีการยิงความเร็วอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราเอาพื้นฐานก่อน พื้นฐานแรกเลยคือ ในเกมนะครับ ดูมันจะมีช่องใส่ของใช่ไหมหมวกเกราะกระเป๋า แล้วก็รูปผ้าคลุมอ่ะทีนี้เราเดินไปดู ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราควรทำความรู้จักกับของทั่วไปก่อน อย่างที่บอกนะคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่สอน basic เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้พื้นๆที่ถ้าใครเล่นเป็นประจำต้องรู้อยู่แล้วนะครับมันมันเป็นเรื่องทั่วไปเฉยเริ่มจากหมวกก็จะมีระดับนะครับจริงๆแล้วอันนี้เราไม่ต้องจำเนาะปกติถ้าเกิดว่าเราเปิดเก็บของอัตโนมัติไว้อะค่าปกติเวลาเราเข้ามาในเกมอะมันตั้งไว้แบบนั้นอยู่แล้ว มันก็จะเก็บให้เองหมวกที่ดีที่สุดจะถูกเก็บไอตัวเลขที่มีแบบเอ่อรูปโล่แล้วมีตัวเลขอะครับไอพวกนั้นอะมันคือค่าความคงทน ก็สมมุติว่าถ้าเราใส่หมวกเราโดนยิงหัวไอ้ค่าความคงทนเนี้ยมันจะลด มันจะมีเลเวลบอกครับก็ตามนี้เลย ลืมไปคือจริงๆแล้วเกมนี้มีภาษาไทยนะครับเออมีภาษาไทยแต่ว่าพอดีพอดีฉันตั้งภาษาอังกฤษไว้แล้วขี้เกียจเปลี่ยนละก็เออดูภาษาอังกฤษไปแล้วกัน มันก็จะมีบอกนะ มีบอกลำดับขั้นนะครับ มีทั้งหมด สี่ ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยสามารถหาได้ทุกที่ แต่ขั้นที่สี่เนี่ยจะ drop จาก Air Drop เท่านั้น ก่อนที่จะไปถึง Air Drop เราเอาเอาพวกแบบอุปกรณ์พื้นฐานก่อนเนาะเกราะก็จะมี สี่ ขั้นเหมือนกันอ่าเหมือนกับหมวกนะ กระเป๋าก็จะมีสี่ขั้นเหมือนกับหมวก ซึ่งกระเป๋าเกราะหมวกทั้ง สาม อย่างนี้ขั้นสี่เนี่ยจะหาได้จาก Air Drop เท่านั้นเอ่อ Air Drop จะเป็นกล่องที่มันแบบมีเครื่องบินอะบินผ่านใช่ไหมแล้วก็จะส่งกล่องลงมา มันจะขึ้นใน map เป็นจุดแดงๆครับ เป็นรูป Air Drop เราก็เดินไปเก็บได้เลย ก็อาจจะมีคู่แข่งเยอะหน่อย อ่ะจบไปแล้วเริ่มสามสามช่อง สามช่องแรกไปแล้วนะ ต่อไปช่องสุดท้ายครับ รูปผ้าคลุม อ่ารูปผ้าคลุมเนี่ย มันจะใส่การ์ดได้แล้วก็ห่วงยางหลักๆนะ อันเนี้ยการ์ดตอนนี้ในเกมนะ ในเกมเซิร์ฟเซิร์ฟ ซี ตอนนี้นะ เซิร์ฟที่คนไทยเล่นอยู่ จะมีการ์ดแค่ สอง ใบเท่านั้น คือการ์ด Shadow Warrior กับการ์ด Sweetheart ซึ่ง สอง อันเนี้ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ก็ถ้าเป็นถ้าเป็น Shadow Warrior นะ มันจะเป็นแบบว่าดึงสลิง อ่า ซึ่งมันจะมี cooldown ใช้ได้ สาม ครั้งเนาะถ้ามัน recharge เต็มนะครับ มันจะใช้ได้ สาม ครั้ง แล้วก็ไอ้ skill ที่อยู่ด้านขวามือ อันนั้นคือคล้ายๆ skill ultimate อะ cooldown จะนานหน่อย พอกดมันก็จะมีร่างเงาแยกออกมา เดี๋ยวค่อยไปกดให้ดูเนาะ Sweetheart อันที่เป็น skill เล็กที่เป็นรูปลูกๆอะลูกบอล อ่า ไอ้ลูกบอลเนี่ยคือปาไปแล้วมันก็จะเป็นวง heal คือถ้าเกิดว่าเราเลือดไม่เต็มแล้วเราเดินไป คือเพื่อนก็ใช้ได้นะ ถ้าเดินไปอยู่ในวงนั้นเลือดก็จะเด้งเรื่อยๆจนจนเต็มนะครับ ประมาณนั้น มันเด้งช้าๆนะมันไม่ได้ขึ้นไวขนาดนั้นนะก็ใจเย็นนิดนึงแล้วก็จะมีเสียงเพลงด้วย เพราะฉะนั้นถ้ากดเนี่ยอาจจะเรียกศัตรูเข้ามาหาด้วยนะ ส่วน ultimate เป็นชุบชีวิต คือปกติแล้วเนี่ยเกมนี้จะมีการชุบชีวิตเนาะ ซึ่งการชุบชีวิตเนี่ยเราจะต้องเดินไปเก็บเหรียญ ของเพื่อนที่ตายไปแล้วไม่ใช่ล้มนะคือถ้าเกิดว่าล้มเนี่ยน็อกอ่ะมันจะเป็นไส้กรอกครับมันจะเป็นมินิจะเป็นไส้กรอกตัวเล็กอ่าถ้าเป็นไส้กรอกตัวเล็กเนี่ยเราสามารถดึงเพื่อนขึ้นมาได้หรือไม่ก็อุ้มได้มันสามารถที่จะอุ้มแล้วพาหนีได้แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนโดนซ้ำมันจะมีเหรียญตกครับซึ่งเหรียญนั้นเนี่ยถ้าคนในทีมไปเก็บจะสามารถไปชุบชีวิตได้ที่แท่นชุบชีวิตไปกดตรงแท่นชุบชีวิตมันจะหยอดเหรียญ
โหยิงโคตรกากเลย แสดงว่าเราเป็นคนที่มีบุญมากเลยนะจริง
แล้วก็จะมีเพื่อนลงมาซึ่งไอ้แท่นชุบชีวิตเนี้ยเวลาเรากดชุบเพื่อนอ่ะมันจะมีของ drop ออกมาถ้าเกิดว่าเราชุบไปแล้วถ้าแท่นชุบถูกใช้ไปแล้วเนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแท่นชุบจะหายไป ประมาณนั้น โอเคการ์ดสองใบไปแล้วเนาะ อันนี้มันเป็นก็พูดง่ายๆการ์ดสีชมพูคือ support อะแต่ถ้าใครแบบเป็นสายนักฆ่าหน่อยชอบความพิ้วก็การ์ดสีดำครับต่อไปมันจะมีอีกสองอย่างที่ใส่ได้ในช่องผ้าคลุมครับอันเนี้ยก็ใส่ช่องผ้าคลุมนะไอเนี้ยรูปหญ้าเนี้ยแต่คือตั้งแต่เล่นมานะในเกมนะฉันไม่เคยเห็นเลยไม่รู้ได้จากไหนเพราะว่าไม่เคยได้ถ้างั้นขอข้ามเลยนะอันนี้พอไม่เคยได้นะก็จะมีสองอย่างครับที่ยังที่เหลือก็จะเป็น holo decoy อ่านี้ holo decoy นะใส่ช่องเดียวกับการ์ดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเราต้องเลือกใส่แค่อย่างเดียวนะมันใส่ทุกอันไม่ได้ไอ holo decoy เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา down มันจะมี decoy สองตัวออกมาทำให้หาตัวยากว่าอันไหนคือตัวจริงประมาณนั้นซึ่งไม่มีใครเขาใช้ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นใครใส่ holo decoy แต่ห่วงยางมีห่วงยางนี่มีคนใส่จริงๆนะ เนี่ย ห่วงยางเนี้ยคือปกติแล้วนะครับเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากระโดดลงไปในน้ำถ้าเราตัวอยู่ในน้ำเนาะเราจะไม่สามารถถือปืนยิงได้แต่ถ้าเรามีห่วงยางเราตัดปัญหานั้นไปได้เลยเพราะว่าการที่เรามีห่วงยางเราจะลอยอยู่เหนือน้ำแล้วก็ทำให้เราสามารถใช้ปืนได้คือสามารถใช้ทุกอย่างได้เหมือนอยู่บนบกเพราะว่ามีมีมีห่วงยาง อันนี้ก็เห็นอันนี้ฉันก็เล่นนะฉันก็เล่นห่วงยางนะก็แล้วแต่ครับถ้าเล่นห่วงยางมันก็ต้องแบบต้องเล่นอุปกรณ์เยอะอ่ะประมาณนั้นถ้างั้นข้ามมาอุปกรณ์เลยแล้วกันคืออย่างนี้มันมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่ของการใส่การ์ด อ่ะตอนนี้เราใส่การ์ดแล้วนะพอใส่การ์ดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่าระเบิดลูกใหญ่นี่ก็ถือเป็นของ rare นะ จะไม่เจอในที่ทั่วไปส่วนมากเจอในกล่องหรือไม่ก็กล่องตัวตลกคือมันมีเครื่องหมายเครื่องหมายห้ามใช้อยู่มองเห็นไหมครับมันขึ้นปิดไว้ถูกปะซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าฉันทิ้งการ์ด มันจะใช้ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเลือกครับว่าเราจะเล่นสายอุปกรณ์หรือว่าเราจะเล่นสายการ์ด ถ้าเราเก็บการ์ดอุปกรณ์ทั้งหมดจะถูกห้ามใช้ทันทีเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ว่าส่วนตัวแล้วฉันจะชอบเล่นสายอุปกรณ์มากกว่าเล่นการ์ดเนาะมาพูดถึงอุปกรณ์นิดนึงเอาเฉพาะที่ควรรู้เนาะ hook hook เนี่ยมันจะเป็นดึงครับดึง hook เหมือนกับสีฟ้าการ์ดสีฟ้าเนี่ย hook ปุ๊บอ่าประมาณนั้นเนี่ยเอาไว้ขึ้นที่สูงได้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้เกมนี้กระโดดลงพื้นไม่เจ็บนะครับไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ตามไม่เสียเลือดแล้วก็ถ้าเกิดว่ากระโดดเนี่ยกระโดดได้สองครั้งถ้าเป็นที่สูงจะกางเอ่อเรียกว่าอะไรกางใบพัดได้อืม แต่ของฉันพอดีมันเป็น skin เนาะจริงๆมันก็เริ่มต้นจะเป็นใบพัดนะครับทำให้แบบมันไปได้ไกลขึ้นนะประมาณล่อนล่อนได้ไกลขึ้นประมาณนั้นลูกไฟ fireball ก็ทั่วไปครับอันนี้ก็ปาไฟปาไปก็เป็นพื้นไฟประมาณนั้น teleport cannon ครับเอ่ออันนี้ในเกมก็จะมีเนาะมันจะเป็นแบบว่าเอ่อเป็นเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเป็นถัง cannon อย่างนี้เลยนะแล้วมันก็ทำให้เราเข้าไปได้ครับแล้วก็ยิงมันจะไปไปได้ไกลอ่ะเนี่ยเห็นปะพุ่งไปแต่ว่าฉันไม่อยากพุ่งไปไกลเนาะขี้เกียจวิ่งกลับอ่ะงั้นยิงขึ้นฟ้าแล้วกันนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เราสามารถกดหยุดได้โดยการกดกระโดดครับเนี่ยถ้ากระโดดก็จะหยุดใช่ไหมแล้วก็จะล่อนต่อก็ได้หรือไม่ก็ปล่อยให้มันตกลงมาก็ได้แล้วแต่ ตกมาไม่เจ็บนะครับประมาณนั้น ใช้ได้ทั้งทีมนะใช้ได้หมดแต่ถูกทำลายได้ด้วยศัตรูนะถ้าศัตรูยิงก็จะถูกทำลายถ้าไม่ถูกยิงมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละครับอันนี้นะไอ้สีฟ้าๆบูบูนี่นะ มันจะเป็นตัวแบบตัวเจลลี่อ่ะใน map เนี่ยเราก็จะเจอตัวพวกนี้เหมือนกันซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยถ้าเราเกิดว่าเรายิงมันเนี่ยมันจะให้ของเราซึ่งของอ่ะมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นบางทีฉันก็ไม่ค่อยอยากจะยิงเนาะแต่ถ้าเป็นตัวบอสที่มีมงกุฎนะมันจะมีลูกน้องสี่ตัวและมีบอสอยู่ตรงกลางน่าจะตัวสีเหลืองน่าจะไม่ผิดอันนั้นอาจจะได้ของสีทองหนึ่งชิ้นก็อันนั้นยิงก็ดีครับแต่ถ้าเป็นตัวพวกนี้หลักๆแล้วประโยชน์ของมันคือการเด้งดึงอ่าปกติเรากระโดดเนี่ยมันจะไม่สูงถูกไหมแต่ถ้าเรากระโดดเหยียบมันมันจะเด้งครับ อืม ประมาณนี้เด้งแล้วก็ล่อนก็ได้ครับ ประมาณนั้น อ่าก็เอาไว้ช่วยเรื่องการกระโดดสูงเนาะอ่า wormhole healing grenade nerdy smoke ไอ้สามชิ้นเนี้ยที่ฉันเก็บมานะสามชิ้นนี้นะส่วนมากเนี่ยของที่ฉันใช้อยู่พวกเนี้ยมันจะ drop จากกล่องตัวตลกไม่ค่อยหาได้ตามพื้นทั่วไปครับ healing grenade ก็อันเนี้ยถ้าเรายืนอยู่ในใกล้ๆกับมันนะครับเลือดเราจะขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันมีมันเป็นทักษะเดียวกับการ์ดสีชมพู skill แรกก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่นะส่วนมากถ้าจะเล่นอันนี้เล่นการ์ดชมพูกันอันนี้ smoke smoke รูปหัวใจคือฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรนะคือ smoke ธรรมดามันก็ทึบนะมันก็มองไม่เห็นอะไรเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นคนใช้ smoke หัวใจเหมือนกัน ส่วนอันนี้รูหนอนครับระเบิดรูหนอนก็ตรงตัวเนาะรูหนอนก็คือระเบิด warp นั่นเอง ผ่านรูหนอนไป ก็จะเข้า warp อืม ประมาณนั้นครับแล้วก็อันนี้นิยมมาก barricade ก็คือตั้งโล่อันนั้นนะครับ นี่โดนยิงแตกนะอันนี้ snowball snowball ก็ได้จากตัวตลกเหมือนกันปาแล้วแข็งนะปาแล้วมันจะติดแข็งติดหนืดๆหน่อยอ่ะ อืมแล้วบังหน้าจอแต่ฉันไม่เคยปาใส่ศัตรูนะไม่รู้มันแข็งยังไงนะคิดว่าถ้าปาโดนศัตรูมันน่าจะแข็งเลยคิดว่านะแต่ไม่เคยเห็นใครใช้เลยครับจบไปแล้วสี่ช่องเนาะที่พูดด้านซ้ายสุดแล้วก็เรื่องอุปกรณ์ทั้งหมดที่ควรรู้เนาะอุปกรณ์ครบแล้วอาวุธประชิดอาวุธประชิดฉันเฉยๆนะไม่ได้สนใจอ่ะก็เก็บเก็บเก็บไปไม่ได้สนใจข้ามไปเลยแล้วกันไปดูที่ปืนดีกว่า มาทำความรู้จักกับปืนหน่อยทุกคนถ้าจะให้อธิบายปืนทุกกระบอกฉันว่ามันใช้เวลานานมากและคลิปนี้มันจะยาวมากเพราะฉะนั้นขอข้ามเลยแล้วกันนะข้ามเป็นแนะนำเลยแล้วกันคืองี้ถ้าอยากรู้ว่าปืนอ่ะมันดีไม่ดีนะครับมาตรงนี้เราก็เลือกปืนที่ชอบสักกระบอกนึงอ่ะหยิบมันขึ้นมาครับหยิบมันขึ้นมายิงครับยิงตรงเนี้ยยิงอย่ายิงตรงเป้านะเพราะอันนี้มันเป็น headshot นะยิงแค่ตรงตัวครับและดูพลังโจมตีเนี่ยสี่สิบเห็นไหม อ่า เราก็เทียบครับอ่ะปืนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าอ่าลั่นไวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเราลองเองได้เลยซึ่งฉันคงไม่อธิบาย stat ของปืนทุกกระบอกนะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปปืนพกกับลูกซองส่วนมากถ้าไม่ได้จำเป็นต้องลงไปแบบโดดร่มชนกับคนอื่นแล้วซัดเลยเนี่ยฉันไม่เก็บเลยปืนพกกับลูกซองนะก็จะเก็บพวกปืนกลเบาเนาะแล้วก็ปืนกระสุนเขียวกับปืนกระสุนเหลืองกระสุนเขียวกับกระสุนเหลืองคืออะไรนี่นี่นี่เดินมาตรงนี้ครับ special นี่ดูที่ปืนนะอันนี้ new ของใหม่จะถูกตั้งอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าใน patch หน้านะถ้ามีของใหม่นะมันจะตั้งตรงนี้ครับตอนนี้ของที่ใหม่ที่สุดก็เป็นปืนเลเซอร์ครับปืนเลเซอร์มีสองกระบอกเนาะดูดีๆนะรูปร่างมันไม่เหมือนกันเลยนะแต่บางครั้งคนไม่ได้สังเกตนะครับ คือไอ เอ อี เอ็ม จี เนี่ยจะเป็นปืนกลนะครับ มันจะค่อยๆชาร์จเร็วขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ฉันฉันจะกดยิงค้างเลยนะ อืม ซึ่งปืนเลเซอร์ค่อนข้างแรงครับ ไปลองกันดูเนาะ บางคนอาจจะชอบ แต่ว่าฉันไม่ชอบเพราะว่ามันเริ่มยิงอ่ะมันช้า อันนี้เป็นของแต่งครับ สีฟ้าเพิ่มจำนวนกระสุนครับ สีชมพูยิงแม่นขึ้น กระสุนจะเกาะกลุ่มมากขึ้นประมาณนั้น ส่วน Charge Cannon อันนี้เป็น sniper ครับ เป็น sniper ที่ยิงตรงที่สุดในเกม เพราะว่าปืนเลเซอร์อ่ะมันไม่ต้องคิดถึงเรื่องกระสุนตก เวลาเรายิงไกลๆอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ drop off drop off เนี่ยภาษาไทยน่าจะเป็นกระสุนย้อย ก็คือเรายิงไปเนี่ยถ้ามันไกลมากๆครับกระสุนมันจะย้อยลง เพราะฉะนั้นเวลาเรายิงอ่ะมันต้องเล็งให้เหนือหัวนิดนึงอ่าแล้วก็ระยะเวลาเดินทางกระสุนอีก ถ้าเกิดว่าศัตรูกำลังวิ่ง เราก็ต้องเล็งหน้าศัตรูนิดนึงถึงจะยิงโดนนะครับไอ Charge Cannon เนี้ยกระสุนพุ่งเร็วมาก เร็วมากๆ แต่ว่าก็ต้องยิงดักหน้าอีกนิดนึงอ่ะยิงดักหน้านิดเดียว แล้วก็กระสุนย้อยไม่มีเลยนะครับ ไกลแค่ไหนก็ตรงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล็งตรงอ่ะใส่ scope อ่ะยิงยังไงก็ตรง แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเก็บเสียงไม่ได้นะครับ แล้วก็เก็บแสงไม่ได้ เวลายิงปุ๊บจะเห็นเป็นเส้นเลเซอร์ออกมาเลย ก็เท่ากับว่าเปิดตำแหน่งของเราเลย อันนี้แนะนำนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าปืนนี้ดูจะพิเศษหน่อย ที่เหลือนะครับ อันนี้ special มี อาร์ พี จี มี snipe เอ ดับเบิลยู ก็ไปลองดูกัน ปืนที่มีขอบสีทองแบบนี้นะครับ แบบ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ย เห็นปะมีแสงสีทองขึ้นอ่ะ นี่ ปืนพวกนี้หาไม่ได้จากแบบเมืองทั่วๆไปครับ จะ drop จาก AirDrop เท่านั้น อ่า ปืนพวกนี้นะ ไม่เคยเจอในกล่องตัวตลกเนาะ แต่บางคนไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเจอไหม แต่ฉันเจอจาก AirDrop เท่านั้นนะ ปืน ปืนพิเศษนะ นี่ ห้าจุดห้าหก มม ครับ ปืนนี้ขอเรียกว่าปืนไรเฟิลจู่โจม เราจะเรียกไปเลยว่าปืนกระสุนเขียวครับ จบง่ายดี ปืนพวกนี้ข้อดีคือมันจะยิงค่อนข้างนิ่งในระยะกลาง ระยะใกล้ก็โอเค ความแรงถือว่าดียิงระยะกลางๆได้ดี ต่อมาครับ เจ็ดจุดหกสอง มม กระสุนจะใหญ่ขึ้นนะ เป็นกระสุนเหลืองครับ ปืนกระสุนเหลืองเนี่ยมีเนี่ยมี sniper ด้วยนะครับสองกระบอกก็คือคากับ เอ็ม ยี่สิบสี่ ที่เหลือเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปืนที่ยิงแรงมาก ปืน เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยปืนกระสุนเหลืองเนี่ยจะเป็นปืนที่ damage สูงสุดแล้ว ไม่นับเลเซอร์นะ มันจะเป็นปืนกลที่ damage แรงที่สุด แลกมาด้วยความแรงถีบของปืน ปืนมันจะไม่นิ่งทำให้เวลาเรายิงระยะกลางอ่ะมันถีบมาก คือระยะกลางก็คือถ้าคุมไม่อยู่มันจะดีดแบบดีดดีดเป็นม้า เออ ก็คือมันไม่รู้ดีดไปไหนอ่ะ ส่วนเรื่องอยากรู้ว่าปืนไหนยิงรัวไม่รัว ปืนไหนยิงทีละนัด ปืนไหนอะไรยังไงเนี่ย เอ่อ กดเก็บขึ้นมานะครับ มันจะมีเขียนบอก หรือไม่ก็ลองกดค้างดู อย่างเช่นปืนนี้ไม่บอกอะไรเลยถูกปะถ้าไม่บอกอะไรเลยให้คิดไว้ก่อนนะ ทีละนัดครับ เนี่ย ปืนนี้มันเป็นปืนยิงทีละนัดนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเนี้ย เอ เค อย่างเงี้ย อ่ะ เราหยิบปืนมา มีคำว่า auto เห็นไหมครับ เนี่ย เปลี่ยน auto ได้ auto single fire burst fire อย่างงี้ จะยิงทีละสามนัด ไม่มีใครเขาใช้กันนะครับ ทุกคนก็ใช้ auto กันส่วนใหญ่ อ่ะ ประมาณนั้นดูจากตรงนี้เอาเนาะ พวกปืนเคาะเนี่ย คนไม่ค่อยพลาด เนี่ย อย่างเช่นเนี้ย เอส แอล อาร์ แล้วก็ เอส เค เอส อันเนี้ยไม่บอกอะไรเลยให้คิดไว้ก่อนเลยครับว่าปืนนี้มันยิงทีละนัดครับ มันกดรัว มันต้องกดรัวเอาอ่ะ อ่ะ มันกดค้างไม่ได้นะครับ sniper ฉันว่าเห็นรูปร่างก็รู้แล้วมันคือ sniper เนาะ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ทีนี้มันจะมีปืนกลกระบอกนึงครับ ให้ระวังไว้ เวลาเก็บตอนเริ่มนะครับ ปืนนั้นชื่อว่า เอ็ม สิบหก เอ สี่ อ่ะ ไอ้ปืนเนี้ย ดูนะ มันมีแค่ burst fire กับ single fire คือปืนนี้ไม่มี automatic นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเก็บปืนนี้มาเนี่ย เอาเป็นว่าฉันไม่ใช้อ่ะ เออ ก็แนะนำพยายามเลี่ยงปืนนี้ไว้แล้วกัน เอ็ม สิบหก เอ สี่ เนาะ มันต้องกดรัวๆแล้วมันยิงทีละสามนัด ระยะกลางก็ไม่ได้ไม่ได้ดีอะไร ระยะไกลก็เฉยๆ ระยะใกล้ก็โอ้ไม่ดีอ่ะ ก็คือปืนนี้ เอ็ม สิบหก เอ สี่ อ่ะ ถ้าเจอไม่ต้องเก็บครับ ความแตกต่างหลักๆของปืนกลแต่ละกระสุนเนี่ย เก้า มม นะครับ ยิงเบาที่สุด ลั่นเร็วที่สุด ปืนถีบน้อย แต่กระสุนจะย้อยมาก และกระสุนจะพุ่งช้า ทำให้ระยะกลางกับระยะไกลอ่ะยิงยาก สามารถอ่านคำอธิบายได้นะครับ มันจะเขียนไว้ตรงปืนอ่ะ ความยากของปืนแล้วก็ระยะที่สามารถระยะหวังผลประมาณนั้น พวกปืนกลเบาอ่ะพวกเนี้ยมันก็จะเป็นระยะใกล้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะกลางถึงไกลเนาะ อันนี้เป็นระยะกลาง เรื่องปืนคงไม่ต้องพูดเยอะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่กับที่การใช้งาน ลูกซองปืนกลเบาช่างมัน อันนี้จุดสี่ห้า เอ ซี พี จะเรียกว่าอะไรดี คือสองกระบอกนี้มันเป็นปืนกลเบา อันนี้เป็นปืนกลหนัก ก็ฉันไม่ใช้สักปืนอะสิบสองเกตคือลูกซองครับ ยกเว้นธนูอันนี้ อันนี้เป็นอาวุธพิเศษชิ้นหนึ่งกันที่ไม่เคยเจอมาก่อน มันคือธนูระเบิดครับ ใช้กระสุนลูกซองเนาะ จะยิงแบบนี้ เนี่ยยิงพื้น โดนตัวเองนะ ระวังนะ อืม ประมาณนั้น โดนตัวเองก็ระวังไว้นะครับ ทีนี้ในบรรดาปืนทั้งหมดฉันชอบใช้ปืนอะไร พูดเลยแล้วกัน ฉันชอบ เอ เค สิบสอง ครับ นี่ชอบปืนนี้ ปืนนี้คือโนหนึ่งในใจ คือถ้าเจอยังไงปืนนี้ต้องเล่นครับ เป็นปืนหลัก ส่วนปืนที่สองเนี่ยแล้วแต่ครับ คือเจออะไรก็เล่นอ่ะ ส่วนมากจะเจอ เอ็ม ยี่สิบสี่ ครับ ที่เก็บบ่อยๆนะ เก็บ AirDrop ได้ก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู ครับ เนี่ย เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ็ม เพราะว่าปืนนี้อ่ะยิงหัวทีเดียวตายครับ ใส่เกราะอะไรก็ยิงหัวทีเดียวตาย มันแรงสุดแล้วอ่ะ แต่มันได้จาก AirDrop เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเจอครับ ก็เลยหลักๆก็ก็ต้องใช้ เอ็ม ยี่สิบสี่ อะทุกคน เพราะว่าเราหา AirDrop ไม่ได้ก็ต้องใช้ เอ็ม ยี่สิบสี่ ดู damage ดิ อืม ยิงตัว แปดสิบแปดอ่ะ ไอ้ปืนเมื่อกี้อ่ะ AirDrop อ่ะ ยิงตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวมาดู Charge Cannon บ้าง Charge Cannon เจ็ดสิบสอง แต่ค่อนข้างตรงแล้วก็รัวกว่า มันไม่ได้ยิงทีละนัดอ่ะ ต่อมาอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะ มันเขียนว่า medical supply แนะนำเลย med kit นะครับ ยาถังใหญ่ที่สุด อันนี้นะ ปั๊มทีเดียวเลือดเต็มเลยนะ เนี่ยลองดูนะ คือ med kit เนี่ยคือยาที่หายากที่สุดละ เกมนึงไม่ค่อยเจอหรอกครับ ส่วนมากจะเจอนี่ครับ first aid ทุกคนเห็นเส้นปะตรงเลือดด้านล่างปะ first aid จะปั๊มได้แค่ตรงเส้นปะเท่านั้น เนี่ย คือต่อให้เลือดเราลดแค่ไหนนะครับ ปั๊มขึ้นมาก็ได้แค่เท่านี้นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันต่อไปเป็น bandage ฉันเก็บมาให้หมดเลยแล้วกัน bandage จะค่อยๆปั๊ม เอ ปั๊มได้ถึง เจ็ดสิบห้า นะ มันเขียนบอกอยู่ เพิ่มครั้งละ สิบ ครับ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า นะ มันก็จะพันไปเรื่อยๆครับเนี่ย เพิ่มทีละสิบนะครับ เลือด ค่อยๆเพิ่มนะครับ ช้าๆ ต่อมาครับ ยาที่ทำให้เลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้า ได้ ตอนแรกเราพูดไปแล้วถึง med kit ใช่ไหมเนี่ยกับกล่องยาใหญ่อะมันปั๊มทีเดียวเต็มนะ ต่อมาครับนี่ครับกระป๋องน้ำกับ painkiller ยายาเม็ด อ่าถ้าเรากินยาเม็ดนะครับมันจะมีหลอดส้มๆขึ้นด้านล่างครับเดี๋ยวจะเห็นอ่าหลอดส้มๆเนี้ยเหมือนกับมันค่อยๆมันค่อยๆทำงานอะแล้วเลือดเราจะขึ้นเรื่อยๆครับนะลองสังเกตนะเรายืนเฉยๆเลือดจะเด้งเห็นไหมเด้งทีละนิดทีละนิดทีละนิดครับหลอดสีส้มก็จะลดลงทีละนิดที่อยู่ตรงเลือดนะครับหลอดสีส้มข้างบนหลอดเลือดจะลดลงทีละนิดซึ่งถ้าเกิดว่าหลอดเราอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือดเกือบเต็มอะครับอ่ะหลอดส้มเกือบเต็มอะเราจะวิ่งเร็วขึ้นครับเห็นปะเห็นแสงไหมเห็นเห็นเส้นๆที่ออกมาจากตัวไหมครับนี่คือเราอยู่ในโหมดเร่งความเร็วครับเราจะวิ่งเร็วกว่าวิ่งเร็วกว่าตัวละครทั่วไปแล้วเลือดก็จะขึ้นเกินกว่า เจ็ดสิบห้า ได้เหลืออีกหลักๆเหลือ เหลืออีกสองอย่างโหคลิปยาวแน่เลยเหลือพาหนะกับ AirDrop เอาอุปกรณ์เสริมก่อนละกันอุปกรณ์เสริมคืออันนี้ Teleport Capsule ถ้าเรากดใช้เนี่ยไอแคปซูลตัวนี้นะมันก็จะเขย่าเขย่าแล้ว warp เราขึ้นไปข้างบนครับปึ้งนี่ประมาณนี้ทะลุทุกสิ่งก่อสร้างเนาะประมาณนั้นก็ใช้ขึ้นที่สูงได้ใช้หนีออกจากสิ่งก่อสร้างเวลาโดนล้อมหรืออะไรประมาณนี้ได้นะครับส่วนมากคนที่ใช้จะเป็นบอทครับคนไม่ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่มันน้ำหนักเยอะแล้วก็มันมันส่งเสียงส่งเสียงเยอะเดี๋ยวจะพูดเรื่องส่งเสียงด้วยว่าเกมนี้มันฟังเสียงง่ายครับมันผู้เล่นใหม่จะเล่นง่ายมากเห็ดนะครับจะเพิ่มเลือดหนึ่งร้อยก็คือเลือดเลือดสองเท่าว่างั้นเถอะเหมือนกินแล้วเพิ่มเกราะขึ้นมาหนึ่งร้อยอ่ะแล้วก็ตัวจะใหญ่ขึ้นมากครับ มันจะขยายร่างเรากินเห็ด นี่ปึ๊บ ไม่รู้ฉันคิดไปเองป่ะนะแต่รู้สึกว่ามันเหมือนมันวิ่งไวขึ้นนิดนึงอะเหมือนมันแบบขยายร่างยักษ์และขามยาวขึ้นนะแต่ในระหว่างนี้มันจะใช้นู่นใช้นี่ไม่ค่อยได้นะเนี่ยเห็นปะขับรถไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยได้ครับดึงสลิงไม่ได้บางอะไรเงี้ยก็คือวิ่งอย่างเดียววิ่งยิงอย่างเดียวฉันคิดว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะก็ไว้เวลาแบบมันทำให้ศัตรูกลัวเอาจริงนะเวลาแบบแปลงร่างยักษ์แล้วเดินหาส่วนมากคนจะหนีครับ <laughs> มันน่ากลัวมันน่ากลัวเออตัวมันใหญ่แล้วก็เลือดมีสองหลอดนะครับเลือดสองร้อยเลือดสองร้อยก็ตายได้ครับอืมจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้โกงขนาดนั้นเนาะมาเรามาถึงยานพาหนะแล้วอันนี้ไม่พูดเยอะเนาะก็รถทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว อืมก็คือรถอะครับเราขึ้นไปขับขึ้นไปนั่งได้ประมาณนั้นต่อมาอันนี้ครับคนชอบเรียกว่าหมูจริงๆแล้วมันไม่ใช่หมูนะครับมันคือม้าอย่าไปว่าน้องว่าน้องเป็นหมูเนาะน้องวิ่งไวมากอันนี้คือลูกม้าที่มีความสามารถพิเศษคือเร่งความเร็วได้ อ่ะประมาณนั้นอันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับพวกรถเราข้ามเลยเนาะเอ่อก่อนจะไป ยู เอฟ โอ อ่ะ ยู เอฟ โอ ก่อนเลย ยู เอฟ โอ อันนี้เป็นของแบบของลึกลับนะครับซึ่งมันจะขึ้นในแมปของลึกลับเนี่ยในเกมนี้จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับก็คือ ยู เอฟ โอ หุ่นยนต์มังกรแล้วก็ดาบดาบวิเศษมันจะมีของวิเศษทั้งหมดสี่ชิ้นเวลามีของวิเศษเกิดขึ้นเนี่ยจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่บนแมปเราก็ต้องขับรถหรือว่าวิ่งไปดูก็ได้วิ่งไปดูครับว่าของชิ้นนั้นมันคืออะไรถ้าเป็น ยู เอฟ โอ จะมีสองลำครับเหตุผลที่มีสองลำเพราะว่าหนึ่งลำนะครับนี่ขึ้นได้แค่สองคนเท่านั้นนะครับมันก็เลยต้องมีสองลำแต่ถ้ามังกรหรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะมีแค่ หุ่นยนต์จะมีแค่ตัวเดียวนะครับมังกรก็จะมีแค่ตัวเดียวเหมือนกันเพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ย อันนี้คือหุ่นยนต์นะครับฉันว่าหุ่นยนต์คือของที่ดีที่สุดในบรรดาของวิเศษคือหุ่นยนต์น่ะมันขึ้นได้สี่คนเห็นไหมเนี่ยอยู่ด้านข้างอันนี้อยู่ข้างหลังเนี่ยข้างซ้ายข้างขวามานั่งได้สี่คนแต่ทีนี้ตอนนี้มันเป็นรถเราต้องกดแปลงร่างมันครับอ่าเนี่ยตีปุ่มแปลงร่างอยู่นะครับก็กด พอแปลงร่างปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถนั่งได้คนเดียวเพื่อนสามคนจะเด้งออกจากรถนะครับก็แปลงร่างตอนที่เราอยู่ในจุดที่มันแบบตะบวกก็ได้หุ่นยนต์กระโดดสองครั้งที่สองเป็นกระโดดพุ่งนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเทอร์โบครับไว้พุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้พุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่ประมาณนั้น cooldown ห้าวินะครับแต่กระโดดขึ้นเนี่ยไม่มี cooldown นะแล้วก็ยิงได้ครับหุ่นยนต์จะยิงได้มันโกงมากจริงๆนะเออมันมันถึกมากอะ และยิงค่อนข้างแรง กระสุนไม่จำกัดครับแต่ถ้าเรายิงค้างนานเกินไปปืนจะร้อนจะต้องพักปืนก่อนสามารถสลับร่างกลับเป็นรถได้นะครับแต่มันมี cooldown นะ อืม cooldown ยี่สิบเจ็ดประมาณประมาณสามสิบวินับจากเวลาที่กดนะครับแปลงเป็นรถต่อไปมังกรมังกรก็จะอารมณ์แบบ ยู เอฟ โอ อ่ะก็คือบินได้เออบินสูงได้แต่ว่ามังกรเนี่ยจะขึ้นได้สี่คนนะครับ ยู เอฟ โอ ขึ้นได้แค่สองคนมังกรอ่ะพ่นไฟได้แต่พอดีฉันอ่ะปิดปุ่มพ่นไฟไปว่ะคือฉันปิดปุ่มพ่นไฟไปอ่ะแล้วคือไม่รู้ว่าจะเอามันกลับมายังไงอ่ะเอาเป็นว่ามังกรอ่ะมันพ่นไฟได้นะปุ่มมันจะอยู่ซ้ายมือนะครับปุ่มยิงปุ่มที่สองของเราอ่ะมันจะเอาไว้พ่นไฟนะครับก็ไม่เคยโดนแล้วเลยไม่รู้ว่าแรงแค่ไหนแต่รู้ไว้ว่ามันพ่นไฟได้ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ดาบวิเศษกันดีกว่า
Marking target location.
ของวิเศษชิ้นสุดท้ายของเราก็คือดาบเอออันนี้คือดาบวิเศษเนาะพลังโจมตีเก้าเก้าเก้าแล้วโดนทีเดียวตายสิ่งสุดท้ายและที่จะพูดในคลิปนี้ก็คือลูกบอลครับลูกบอลนี้นะ มันส่วนมากจะเจอในเมืองซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นครับสามารถยิงปืนได้ครับกระโดดสองครั้งได้ปกติครับบางครั้งเวลาเข้าบ้านถ้าประตูเล็กหัวจะติดแต่ว่ายังไงลูกบอลเนี้ยถ้าเจอช่วงแรกๆอ่ะเก็บไว้มันฟาร์มไวครับมันช่วยให้เราวิ่งไปฟาร์มของได้ค่อนข้างไวและที่สำคัญคือต่อให้เรายืนอยู่บนลูกบอลเราก็ใช้สลิงได้ครับคือใช้ของทุกอย่างได้ปกติเลย อืมเหมือนแบบมันไม่เหมือนเป็นพาหนะมันเหมือนเป็นแบบตามอ๋อแต่มันกลางกลางใบพัดบนหัวไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนเป็นพาหนะมันเหมือนเป็นแบบตัวช่วยให้เราวิ่งไวขึ้นแค่นั้นนะครับก็ช่วงแรกๆถ้าเจอก็เก็บเก็บมาลูกบอลด้านซ้ายมือนะครับพอดีกล้องฉันบังเดี๋ยวต้องปิดกล้องแป๊บหนึ่งซ้ายมือจะมีหลอดเลือดอยู่ ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับหลอดมันจะลดลงเรื่อยๆ เนี่ย พอหลอดมันลดจนหมดนะครับลูกบอลจะแตกเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับเอ้ยใครยิงลูกบอลน่ะไม่มีนะครับไม่มีใครยิงลูกบอลทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามันมันแตกก่อนคือเวลามันหมดแล้วลูกบอลมันก็เลยแตกเอาล่ะฉันว่าคลิปนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานมากเลยนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพื้นฐานจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่ามือใหม่มาดูเนี่ยหวังว่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรเนาะหลังจากนี้เนี่ยคลิปต่อไปที่จะทำนะครับจะเป็นคลิปที่ advance ขึ้นมานิดนึงก็คือการสอนยิงในเกมมือถือฉันมั่นใจว่าทุกคนที่เล่นเกมมือถือโทรศัพท์นะครับที่เป็นเกมยิงเนาะทุกคนเจอปัญหาแน่นอนคือฉันไม่เคยเล่นเกมยิงในโทรศัพท์มือถือมาก่อนปกติเล่นในคอมนะครับแล้วรู้ไหมว่าปัญหาที่เกิดคืออะไรดูดิเราต้องเดินเราเล่นสองนิ้วใช่ป่ะเราเล่นนิ้วโป้งสองนิ้วนะครับเราเดิน เรายิง อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันรู้สึกว่าความพิ้วตัวละครไม่มีแบบเนี้ยให้มันเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ย อ่ะเดินไปด้วยยิงไปด้วยกระโดดไปด้วยอย่างเงี้ย อ่ะด้วยสองนิ้วคือมันทำยากมากแต่ว่าในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวฉันจะมาสอนเทคนิคการตั้งค่าปุ่มการเล่นเกมมือถือในโทรศัพท์เราควรวางนิ้วยังไงเราควรทำแบบใช้นิ้วยังไงปรับตั้งค่านิ้วนี้ยังไงรวมถึงความไวในเกมที่ใช้ด้วยอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย